ลูกพี่น้องลูกพี่น้อง
มันเป็น red zone พี่ตรงนี้
red zone
ฮัลโหลครับวัยรุ่น
ครับพี่ สำหรับใครที่เล่นกากๆและอยากเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นอาวุธของตัวเองนะครับผมหรือว่าใครที่แบบ FPS น้อยๆนะผมก็มีร้านมาแนะนำผมร้าน Rank One Shop นะก็คือราคาถูกและยังปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะผมก็ต้องฝากไว้ด้วยนะผมสำหรับร้าน Rank One Shop นะครับผมโอเคครับน้องๆคือน้องๆก็น่าจะสงสัยนะครับผมว่าแบบที่ผ่านมาผมหายไปไหนนะครับก็คือที่ผ่านมาผมก็แบบไปได้แบบมาเข้าวัดทำบุญอะไรเงี้ยครับผมนี่จะเป็นวัดที่ผมเข้ามานะผมพอผมเข้าวัดทำบุญมันก็ทำให้ผมรู้ว่าการเลื้อนมันแบบมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะผมคือคลิปนี้ผมก็จะแบบแค่แบบแกล้งคนนะครับผมก็จะแบบไม่ด่าคนเลยนะครับผมแต่แบบแกล้งคนของผมมันแบบโคตรสุดเลยนะผมคือผมระเบิดทั้งเซิร์ฟอะครับน้องๆก็แบบลองดูเอานะอย่างเกรียนเลยอะครับน้องๆคือแบบพี่ระเบิดเป็นชั่วโมงแอดมินยังแบนไม่ได้อะเข้าวัดทำบุญหน่อยละกันเอ้ยเจอพระนะผมนมัสการครับหลวงพี่มาก็แบบไปดูกันเลยนะครับว่าแบบคลิปมันเป็นยังไงนะครับแล้วผมบอกก่อนนะผมคือโปรของเดียคริสโตอัปเดตมันรอบนี้บอกเลยโคตรโหดนะครับผมแบบระเบิดทีมันแบบไม่ขึ้นชื่อของคนฆ่านะแบบแต่ขึ้นชื่อคนอื่นแทนอ่ะคนอื่นมันก็ซวยแทนผมอะครับ สำหรับใครที่เล่นกากๆและอยากโหดขึ้นก็ต้องร้านนี้เลยมี CMD โหดๆขายมากมายทำให้จากกากๆให้โหดขึ้นเหมือนแบบได้อยู่บนจุดสูงสุดอะครับผมแล้วยังแบบบริการดีอีกด้วยก็ต้องร้านนี้เลยครับผมร้าน Star High Shop นะครับผม พี่ครับผมอยากเลื้อนแบบพี่ครับต้องทำยังไงครับผมก็ต้องร้านนี้ครับผมร้านดีคริสโตนะผมร้านนี้มีครบทุกอย่างนะผมไม่ว่าจะเป็นแบบวาโลหรือโปร FiveM หรือแบบพวกปลดแบน FiveM ก็มีทุกอย่างเลยนะผมครบจบในร้านเดียวนะผมร้านนี้ร้านดีคริสโตนะผมร้านนี้แบบโหเต็มระบบได้เลยอะ
ใครยังไม่รู้เลยใครทำ
โอ้โหนั่นไงว่าแล้ว ไป โอ้โหพี่ผมขอได้ดี
ไม่น่าพูดเลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี้ไม่น่าใช่นะ
อันนี้โปรหรือแอดมินเนี่ย โอ้
งง
นี่รถเป็นไรเอาน้องรถเป็นไรน้องรถเป็นไร
ไอ้กูเจอโป กูเจอโปโอ้ยเหี้ย เออมันระเบิดไปกู สะพานไอ้
กูเจอโมกูเจอโม อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เอาตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้เลย
โอ้
ยเหี้ยโปอีกแล้ว
ยังตามมาไม่เลิกเนาะ
โปโปนีโป
เราแล้วเข้าเราแล้ว
เอาสะพานลง
แต่มันไม่มีการโป๊
เฮ้ยระเบิดนี่
พี่เราดูเวลาผมฆ่าแบบมันไม่ขึ้นชื่อผมนะขึ้นชื่อคนอื่นอ่ะ
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ไม่อยากได้โปไอ้เหี้ย
อะไรวะเฮ้ยผมเข้านานชิบหายเลยว่ะ
ไป
โอ้
ดิเออนี่ไงโดนดิมึงโดนดิมึงโดนดิ
พี่ดูผลงานพี่เนี่ยใต้โรงเรียนเนี่ยเต็มเลย
มาทำไม
แล้วมันจะระเบิด
มาทำไม
เกิดมากูตาย
ลูกพี่น้องลูกพี่น้อง
มันเป็น red zone พี่ตรงเนี้ย
red zone เป็น red zone
มันคิดว่ามันเล่น Free Fire โอ้ย red zone ลง
red zone ลง ปั่นจักรยานอยู่นะผม ปั่นจักรยานเฉยๆก็ตาย
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
กูเปลี่ยนสีรถอ่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ดูรถมันดูรถมัน
เฮ้ย
เรียบร้อย เรียบ
โดนโป
ตายได้ไงอ่ะ
กูโดนโปไปเห็นไหมเนี่ยไอ้ที่ตอนนี้อยู่กับกูเนี่ย
นี่ไงการเห็นดิ
โอ้ยกูโดนโป
มึงจะโปพ่อมึงก็ไอ้
เอาเราเอาเฉย
ไอ้เหี้ยโปแล้วมึงจะโป เรือชิบหายระเบิดระเบิดระเบิดทำแม่มึงอะ
ตอนหน้า
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไม่ทันขายความลง
ไอ้มันขึ้นชื่อว่าไอ้โรบินฆ่าเนี่ยเห็นทำไมเนี่ยขึ้นชื่อมึงฆ่าเนี่ย
โอ้ยเฮียอะไรปัญญากูยังตายกูโดนระเบิดอยู่เลยช่วยมาเลย
อ๋อเอาผมลงคลิปด้วย
ไอ้ชุบกูหน่อย
พี่ยอดมันบอกกูเป็นพี่ยอดเฉยเลย
ชุบหน่อยชุบหน่อยโอ้ยโอ้ยชื่อกูได้ไงเนี่ยขึ้นชื่อกูเฉย
ขึ้นชื่อกูเฉย
อย่าเอาอีกแล้วโอ้ย มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว แอดมินทำงานด่วน แอดมินทำงานด่วนโอ้ยเฮียโป
ไปแล้วพี่พาว
โอ้ยไหนวะไอ้สัส
เอ้ยชุบดิชุบดิเพื่อนมันไปแล้วมันไปแล้วไอ้เหี้ย
ใครบอกไปไว้เหี้ย ไอ้เหี้ยใครบอกไปไว้สัตว์
กูเนี่ยแหละ
นี่เปล่าโปได้ยินเปล่าไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
เหี้ยใครวะดู
ไม่สัสพอกูจอดแล้วเสร็จแล้ว
ดูเยี่ยนี่เดี๋ยวเป็นเอฟเฟกต์เลย เอาไอ้เหี้ยเลยกูตามไม่ทัน
คุยอะไรของมึงเนี่ยโป
เฮ้ย
เหี้ยโปนั่นไงตามสเต็ปเจ็บอย่างสตา ไอ้เหี้ยเอ้ยกูขับจักรยานอยู่ขับมาอย่างไกลพี่ ขับจากดำมาตรง กูโดนแม่งอ่ะ
มันก็ต้องเด้งดิ
ว่าอะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยังตายเลยบอกกูโป โอ้ยเหี้ย
ร้อยครับลั่นทุ่งผมพุ่งแดงครับ
เออนั่นแหละพุ่งหมดเลย กูว่ามันต้องช็อตให้กูแล้วล่ะกูโดนเป็น10 รอบแล้วเนี่ย แอดมินมาช็อตให้กูเลย กูโดนเป็น10แล้วเนี่ย
เจอ
โอ้โหซ้ำด้วย
ซ้ำด้วย
ฟรีไฟฟรีไฟ
เพื่อนรอแป๊บนึงโปมาโปมานี่อ่ะกูบอกมึงแล้ว กูบอกมึงแล้วมึงไม่ฟังกู กูบอกว่ารอแป๊บนึงโปมาโปมาเป็นไงล่ะไม่เชื่อกูเวน
มันโทษกันเฉยเลย
เอ้ยมึงอยากโดนระเบิดปะวะ
อยากโดนระเบิดปะวะ
ตั้นไงกูว่าแล้ว กูบอกแล้วมึงอยากโดนระเบิดไหมกูบอกกูถาม กูถามอยากโดนระเบิดไหมนี่ไงกูมึงตายแล้ว
เกมผลงานกูเฉยไอ้เหี้ย
มึงอยากตายไหมพวกมึงอ่ะ
มึงอะเปิดผิดคนละนั่นไงกูบอกแล้วมึงอะเปิดผิดคนละ กูโดนโป
เด็กแรงร้องหวยหวนจัดเลยกูยังไม่โดนแบนเลย
โอ้ โอ้โหโอ้โหแม่มึงอ่ะไอ้เหี้ยมันชุบด้วยโรงเรียนเหี้ยอะไรไอ้โปไประเบิดที่โรงเรียนที่ไปเปิดโรงเรียนที่ระเบิดโรงเรียนที่
โอ้ยเฮ้ยดูเอ้ยเอาอันนี้ไป
เอา
ไอ้เหี้ยหายแล้ว
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยได้อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละถึงเวลาดับอันนี้รถทัวร์หันษาครับผมรถทัวร์หันษาโอ้ยหันษา
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เฮ้ยแม่งอยู่ทีมกูก็ไม่บอก
เฮ้ยเหลือคนนึงเหลือคนนึง
เฮ้ยกูเป็นไรวะ
โอ้ยเหี้ย
แม่งกำลังถ่ายรูปเลยดูในทวิตดิ
ยืดโดนแต่โป
มึงเป็นใครวะไอ้เหี้ยกูถามมึงเป็นใครวะ
อุ้มศพมาเลยอุ้มไอ้เชี่ย
อ๋อ เฮ้ยเหี้ยแม่งเอาชื่อกูไปใส่ไอ้สั่นโอ้โห
เอ้ยกูเรียบร้อยกูตายแน่
รู้ชะตากรรมตัวเอง
โอ้โหนั่นไงไอ้เหี้ยปอเอ้ย
กูที่เดิมเลย
ฮัลโหลมานี่มานี่มานี่คมสัน
รวมเรามารวม
โอ้ย มาเล่นอีกแล้วมาเล่นอีก
โอ้กูตายละ โอ้โหไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ยตาย
โอ้แอดมินแกล้งบอก
แอดมินเลย
เออไม่งั้นมันโดนนานแล้วป่ะ
ไปไหนไปไหนมึงจะไปไหนกัน
ต่อหน้ากูเลย กูอะไรต่อไปกูละเราดูเลย
แจ็คขึ้นมาแจ็คเลยโดนโอ้ย
โอ้ย
ไม่ทันเราอะไรแบบเนี้ยวิ่งหนี
กูไปไหนไม่ได้เลย
ไปก่อนละกัน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่ก้องโอ้เหี้ย
คิม
เอ้ยเอ้ยมึงอย่า มึงจะมาตีอะไรตอนนี้วะเพื่อน
พี่
โอ้ย แอบทำรายการนี้
ไม่เล่นกูเลยวะ
เออไอ้โปแม่งบึ้มรถบัสบึ้มนั่น
เอ้ยเหี้ยไม่ต้องละ
ร้อยเลย
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงนะมึงใจนะ ไอ้เชี่ยกูก็โดนไอ้สัตว์เอ้ยกูแอบแล้วมันยังเห็นกู
คือแอบแล้วยังเห็นกู
อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหเต็มหน้าเลย
ไอ้ควายเอ้ยโปเหี้ย
3 2 1
เอาไอ้เหี้ยแม่งเอาอีกเลยสัตว์
โอ้ยเฮ้ย
เออไม่ต้องลงไม่ต้องลงเว้ยไม่ต้องลงเว้ย
NPC มันเกาะใครอ่ะ
เอออย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
โอ้โห
มี่เฮ้ยเฮ้ยจิมมี่
อันนี้โป
เฮ้ยจิมมี่
เอา
ไอ้เหี้ยแม่งโหดตัด
ก็ถึงบอกว่ามันอยู่ใกล้พวกเองนี่แหละเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
เอาแล้วกูฆ่าใครได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไปก่อนแล้วอุ้ย
โดน3 รอบเลยเนี่ยโดน3ที่รอบอีกรอบแล้ว
เอาโหลแอดแบน global ไปเลยแอดแบน IP เครื่องมาเลย
ไอ้บินมันบินหากูเว้ยแต่มันบินหาไม่เจอกูจอดรถโง่อะ
ชุบแล้วชุบแล้ว อุ้ย
โอ้ไอ้เหี้ย
สวยพี่สวยโอ้สวยสวยสวย
นี่
สวยเหี้ยอะไรควายมึงก็โดนเหมือนกันเลยเหี้ย
มันลื้อหมดเลยเว้ยโป
ไอ้เหี้ยมึงก็รู้ดิว่ามันเป็นโปรมึงจะมาสวยสวยเหี้ย
มันสวยเหี้ยเลย
อ๋อเพิ่งเคยเห็น เพิ่งเล่นเฟรมมาเพิ่งเคยเห็นโปร
ปั๊มไม่ด้วยไอ้เหี้ยมันปั๊มไม่ได้มาโคตรเก่ง
โคตรเก่ง
ตื่นเต้นเหรอพี่มันตื่นเต้น
ของชดต้องงามแล้ว
กูตายพี่
ไม่ตายเฮ้ยมึงอุ้มเพื่อนก่อน
เหี้ย จุบหน้ามึงอะพี่เหี้ยแม่งยิงมาเป็นกระสุนเลยเหี้ย
มาสัตว์มึงอยู่ไหนวะ
เอ้ยท้ากูเฉย ท้าเหรอ
โอ้ มึงมาว่ะเดี๋ยวกูก็เกิดอีกมึงมา กดเกิดอยู่งี้แหละน้องใช่เหรอ
โหลโป้มึงเจอกูนะมึงระเบิดรถกูเลย
อยู่ไหนวะ
มึงระเบิดรถ
เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าพี่มันอยู่ข้างหน้าพี่
โอ้ย
ตามคำขอ
เนี่ยมึงดูเนี่ยตัวนี้น่ะ
ตัวไหนได้กู
ใช่เหรอ
โหแล้วเจอยังไง
อุ้ย
ทับโปงเห็นกูนะ
ว้ยมึงว่า
คนไหนวะ
เหี้ย
ไอ้วินด่ากูอ๋อไอ้วินหัวร้อนทำไมครับ
ยาวอ่อนไอ้เหี้ยว่างนะมึงไง
กูว่าไงเป็นที่อะไรอ่ะก็กูว่าง
เหรอไอ้สัตว์
ก็กูว่างผมว่างครับผม กูว่างแอดมินเป็นที่อะไรอ่ะ
วิ่งละกูจะ
ไม่เสกตัวเลยไม่รู้พี่ติดหลังผมเลย
ใช่ใช่พี่เห็นแล้วเสกพอ
มันน่าจะโปรแพงนะ
โอ้
โอแพงอะไรครับผมแค่200เองนะ
แพงนะ
200เองนะ200แพงเหรอครับเฮ้ยคุณราคาถูกเองหรือเปล่าครับบอกผมโปรแพง
ไอ้ไหนต่อ
หายไปไหนมาเนี่ยเองต่อยข้าตายเนี่ย
โอ้ยเหี้ยโปรมา
ลงจริงลงกูคนเดียวเลย
แม่งมา
ขออีกขออีกไอ้ตัด
นาย จัดไปครับผม
เอาอีกเอาอีกขออีกลูกดิขออีกลูกดิ เออเอาอีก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 
อยู่ไหน
อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง
เฮียเฮีย คินถอยเลยคินถอยเลยคินถอยเลยเฮีย
ไปก่อนกัน
นี่ไง
ดาวตกดาวตก
ระเบิดอย่างนี้เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเฮียเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว
นี่ไง
โอ้โห มึงแม่งแย่ว่ะเฮีย
เอาผมแย่อะไรครับ
แย่จัดเลยว่ะ
เอาผมทำอะไรผิดเอา
ปูหรือแอดมินนะอยากรู้ว่ะ
แอดมินครับ ก็คือเซิร์ฟคุณแบบมันไม่ใช้กันโปรครับผมก็จะมาโฆษณากันโปรนะครับ
คือทำกระจอกจัดเลยโอ้ไม่ได้เก่งหรอกไอ้เหี้ย
โอ้โหเราไม่ได้เกิดนะเว้ย
ชาวบ้านกูเรียกเสี่ยวเลย ชาวบ้านกูเรียกเสี่ยวเลยอย่างเงี้ย
เอาเสี่ยวร้ายมึงยังนอนตายอยู่เลย
เฮียมึง
เด็กน้อยว่ะไอ้เหี้ย
แต่ความอบอุ่น
โอ้คนเด็กน้อย
มึงต่อยเดี่ยวกับพี่นิโมโอซีเปล่า
อะไรไม่ได้
โอ้ยต่อย มันอะไรไอ้เหี้ยผมทำอะไรผิดครับ
ก็มาแล้วโอ้ยพ่อมึง แม่มึงเอาอีกแล้วโปรลงอีกแล้ว โอ้ยเหี้ย
ฮัลโหลครับวัยรุ่น
ครับพี่
ทำไม
แอดมินมาเฉยเลย
แต่ว่าโปรยังไม่เห็นโอ้ยเฮีย
พี่ได้ยินผมไหมเนี่ยฮัลโหลครับได้ยินผมไหมเนี่ย
ได้ยินแล้วไม่พี่กำลังถามว่าเราทำอะไร
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำอะไร
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ก็ผมเก็บรถมันบัส
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เอ้ยกดทำไมนักหนาล่ะ
ยังไม่ได้กดเลยพี่กดอะไร
กดทำไมแล้วจะยิ้มทำไมถ้าไม่ทำน่ะ
ผมยังไม่ได้ยิ้มเลยผมหน้าบึ้งอยู่น่ะ
อ้าวเหรอ
ก็ผมมันบัส
นักหนาล่ะ
กดอะไรพี่
กดทำไมนักหนา
กดอะไรผมยังไม่ได้กดเลย
นักหนา
ยังไม่ได้กดเลยพี่
สนุกไหมสนุกไหมสนุกยัง
ยังไม่ได้สนุกเลยผมทำอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยัง
ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ให้ผมบอกความจริงไหมก็เซิร์ฟเธอมันกากก็เซิร์ฟเธอมันกากเราระเบิดเป็นชั่วโมงแล้วเธอยังไม่แบนเลยเนี่ย
แล้วเธอทำไหมเธอทำทำไม
ก็เซิร์ฟเธอมันกากก็เซิร์ฟเธอมันกากเธอแบบไปปรับปรุงเธอเรามาโปรหลายรอบเนี่ยเธอยังไม่เอากันโปรเข้ามาอีกเหรอเซิร์ฟอย่างโง่เลยเธอรู้ป่ะเธอไปขาย เอาค่ามาแบบเปิดกันโปรนะน้องเข้าใจป่ะเธอมึงมันโคตรกากอีสกอยมึงตัวไหมเนี่ย